สวัสดีครับพี่น้องครับผม มาข้าวแลงพี่น้องมื้อนี้ลาบหมูครับผม ลาบหมูครับหมูบดนะใส่หนังครับผม อันนี้เขาก็ต้มแล้วครับหนังตรงเอามาอุ่นครับผม ขั่วขั่วขั่วพี่น้อง ขั่วจังน้อยครับ ได้ต้นหอมผักปลูกเขาปลูกไว้เองครับต้นหอมผักซี่ปลูกไว้เองครับผม ต้นหอมผักซี่ปลูกไว้เองซอยซอยซอยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับกับข้าว กับข้าวบ้านเราทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะครับผม ทำง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสครับผม ทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียสครับผมต้องซีเรียสนะครับง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับสไตล์ ผู้ใช้แรงงานครับผม หอมผักซี่เฮาเคียงเฮากับในโรงงานนี่ละไม่ในโรงงานนี่เราบ่ต้องซื้อต้องหากับเคียง นะครับผมบ่ต้องซื้อต้องหานะครับผมเอาง่ายๆครับ ทำง่ายๆเลยนะครับผม น้ำหมูเฮา ครับข้าวแลงครับมื้อนี้ลาบหมูข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลงครับผมข้าวแลง เอาบักนาวไว้จักหน่อยครับผมบักนาวช่วงนี้ก็แพงเลยครับช่วงนี้ แพงครับใส่น้อยๆก็พอละใส่หลายมันส้มแห้งครับผม ใส่หลายมันส้มแห้งเอาน้อยๆก็พอครับ ใส่หลายส้มแห้งครับผม แพงเอาโคเร่โคเร่พี่น้องโคเร่ครับผม เขาคั่วสุกแล้วครับอันนี้เขาก็ทิ้งไว้เย็นน้อยหนึงแล้วครับผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะมันเย็นแล้วเนาะเอาปงลงตะโดนแล้วครับ ใส่บักพริกหน่วยจักหน่อยครับผม ใส่พริกหน่วยจักหน่อยผงนัวขาดบ่ได้พี่น้องผงนัวนี่ขาดบ่ได้เลยครับผม ขาดผงนัวเขาขาดบ่ได้ครับใส่ผงนัวลงไปนะครับผม ครับ ตามด้วยเกลือจักหน่อยครับมื้อนี้น้ำปลาเบิดมื้อนี้เอาใส่เกลือครับผมเกลือเกลือเด้ครับบ่แม่นน้ำตาลนี่บ่หั่น เกลือเกลือเกลือ บ่แม่นน้ำตาลครับ พอดี น้ำปลาเฮาหมดครับผมอ่าโคเล่โคเล่ต่อพี่น้อง โคเล่ได้ทีครับผม จวดลงไปครับบักนาวครับผม ใส่บักนาวลงไปพี่น้อง ใส่บักนาวลงไปไปได้หอมหอมน้ำบักนาวเนาะ ใส่บักนาวบักนาวแพงเขาก็กินแพงคือเก่านั่นแหละ ใส่สองเปียงก็พอพี่น้อง สองเปียงก็พอครับโคเร่โคเร่ก่อนพี่น้อง ครับ โคเร่ไปโคเร่ไป อีกจักน้อยหนึ่งนะครับชูรสจักน้อยหนึ่งใส่หลายแซ่บหลายได้ผงนัวนี่ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายครับ ตามด้วยพริกป่นครับผม พริกป่นนี่เขาคั่วเองครับผม เอารสจี๊ดจ๊าดจักหน่อยเนาะคั่วเองครับเผ็ดแน่ซื้อเขาก็บ่ค่อยแซ่บครับผมแต่ซื้อเขาป่นมาเนี่ยจะเขาป่นยังไม่ให้เขากินเนาะ นะครับอันนี้เขาเองนักคั่วเองครับคั่วเองแล้วก็ใส่เครื่องบดครับผมเขามีเครื่องบดเนาะครับ ใส่พริกป่นลงไปเติมอีกน้อยครับผมมันค่อยจี๊ดจ๊าดเนาะแต่บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้กับข้าวบ้านเฮาเนาะ ตามไปด้วยกับข้าวคั่วข้าวเหนียวอย่างดีพี่น้อง ข้าวคั่วข้าวเหนียวอย่างดีครับ ข้าวคั่วข้าวเหนียวอย่างดีนะครับผม โอ้หอมข้าวคั่วพี่น้องเลย หอมห่วยห่วยเลยครับผม มาเด้อเพื่อที่กินลาบหมูนะครับสไตล์บ้านๆนะครับผม ลาบหมูสไตล์บ้านๆของผู้ใช้แรงงานเติมอีกจักน้อยครับคั่วเติมอีกจักน้อยจักน้อย มันสิได้นัวๆแล้วใส่ข้าวคั่วหลายมันนัวเลยครับใส่ข้าวคั่วหลายนัวแซ่บครับผม ใส่ข้าวคั่วเนาะตามไปด้วยหอมผักซี่ครับ หอมป้อมผักซี่จีนเฮาต้นหอมครับผม ใบโคเรลงไปครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยมาเด้อครับผมกินข้าวนำกันสุขูสุคนครับผม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กับข้าววันนี้ของเราลาบหมูนะครับผม ซิมเลยครับซิมก่อน โอ้โหรสชาติโอเคพี่น้อง มามาครับผม ขาดเกลือน้อยนึงครับผม ใส่เกลือน้อยนึงเพราะเป็นน้ำตาลเนี่ยครับเกลือเกลือเกลือเพราะว่ามื้อนี้เฮาน้ำปลาเบิดน้ำปลาหมดนะครับน้ำปลาหมดเฮาใส่เกลือแทนครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย นี่ก็คือลาบหมูสูตร ตำรับของผู้ใช้แรงงานกินง่ายๆครับกับข้าวหลามครับมื้อนี้ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ